นะครับ ก็ เออสวัสดียามเย็นนะครับเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย นะครับ ไม่ได้ไม่ ไม่ได้สวัสดียามเย็นสิ แต่ว่า ตอนนี้มันแบบว่าผมอัดตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ อัดวันที่สองนะครับ อัดวันที่สองปีสองพันสิบห้านะครับ ก็ อัดเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะเรียกว่าสวัสดีตอนเย็นก็ได้นะฮะ เออ ไม่สิ นี่จะสองทุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ นั่นแหละ ก็จะเรียกว่า โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะกับการเทสโปรแกรมนะฮะ จะบอกว่าเป็นคลิปที่สองก็ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเบื้องหลังของผมก็อย่างที่ว่าไปนะว่าคลิป คลิปบางคลิปแต่ละคลิปที่โปรแกรมผมอัดได้มันอัดได้แค่สามครั้งละสามสิบวินาที ซึ่งก็ต้องไปตัดต่อเอานะครับ ก็ นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องต้องค่อยๆอัด ต้องค่อยๆอัดกันไปนะฮะ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้งก็สวัสดี